ในหัวข้อนี้นะครับเราจะลองมาสร้างเส้นพาธนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนให้เป็น selection ทีหลังนะครับ เนื่องจากว่าในบางกรณีนั้นรูปทรงที่เราต้องการเลือกอาจจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ในที่นี้เราก็จะลองมาสร้างด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นผมสร้าง new layer ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ และก็เลือกที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ Pen Tool ใช้คีย์ลัดเป็นตัว P ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับส่วนที่ต้องเลือกก็คือการสร้างเส้นพาธนะครับ และวิธีการเลือกนะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่จุดเริ่มต้นได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ คลิกหลายๆจุดก็ได้นะครับ ให้ล้อมรอบบริเวณที่เป็นลูกอมของเราก่อนนะครับ และเมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดนะครับ จะสังเกตนะครับที่สัญลักษณ์ของเมาส์นั้นจะมีรูปวงกลมปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คลิกเพื่อปิดในส่วนของเส้นพาธนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการปรับลักษณะของเส้นพาธให้เหมาะกับรูปทรงที่เราจะเลือก ซึ่งถ้าลองสังเกตนะครับว่าในตอนนี้นั้นจุดหรือว่าการครอบคลุมเส้นพาธนั้นอาจจะยังขาดอยู่นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของเครื่องมือที่มีชื่อว่า Add Anchor Point Tool เพื่อที่จะเพิ่มจุดนะครับให้กับเส้นพาธนั่นเอง ก็คลิกลงไปบนเส้นได้เลยนะครับ เพิ่มไปหลาย ๆ จุดก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะค่อยมาลบทีหลังนะครับสำหรับเส้นที่เราสร้างขึ้นมาแล้วอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เมื่อเพิ่มจุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่เราจะปรับโครงสร้างต่างๆ ให้เหมาะกับรูปทรงนั่นเองนะครับ คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกในส่วนของ Direct Selection Tool นะครับ แล้วก็ผมจะซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ปรับให้เห็นนะครับ แล้วก็เลือกที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ ก็ดึงนะครับ คลิกก่อน แล้วก็สามารถที่จะย้าย selection ต่างๆ มายังตำแหน่งหรือว่าจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อน สามารถที่จะสร้างจุดพาธขึ้นมาหลาย ๆ จุดก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งจุดพาธมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถทำให้การเลือกนั้นเลือกได้เหมือนรูปทรงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆ ปรับไปเรื่อย ๆ นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อในส่วนของการปรับลักษณะโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับทำให้เส้นพาธตรงนี้กลายเป็น selection นะครับ ผมซูมเอาออกมานิดนึงนะครับนะครับ วิธีการนะครับเราสามารถที่จะเลือกมาที่ในส่วนของ palette path ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกให้เป็นในส่วนของ make selection นะครับ แล้วก็ในส่วนของ make selection ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ rendering จะเป็นการปรับความฟุ้งเบลอของขอบ selection นะครับ แล้วก็ operation จะเป็นการที่เราได้สร้างในส่วนของ selection ขึ้นมาใหม่ แล้วก็โอเค เพียงเท่านี้ในส่วนที่เราเลือกก็จะเป็น selection แล้วนะครับ อาจจะมีบางเครื่องมือที่สามารถที่จะเลือกรูปทรงนี้ได้ง่าย ๆนะครับ แต่เพื่อที่จะให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมก็จะใช้เส้นพาธให้ดูนั่นแหละครับ จากนั้นนะครับก็ให้มาที่ในส่วนของในส่วนของ Palette Path นะครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อที่จะเลือก Fill Path นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ Content จะเป็นการเลือกสีนะครับ เรากำหนดก่อนก็ได้ หรือว่าค่อยมาเลือกสีทีหลังก็ได้ ซึ่งสีที่ผมใช้ผมก็จะใช้สีแดงนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความสดให้กับลักษณะของ selection ของผมนะครับ แล้วก็โอเคได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างสดขึ้นนะครับ แต่ถ้าลองสังเกตนะครับว่าขณะนี้สีของลูกอมนั้นอาจจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเป็นสีที่ค่อนข้างจัดเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะกลับมาที่ในส่วนของ Layer นะครับ แล้วก็จะมาเลือกในส่วนของ Normal ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่เอฟเฟกต์ลงไป ผมเลือกที่ Overlay นะครับ การเลือก Overlay นั้นผมจะปรับให้สีตรงนี้ดูอ่อนลงนะครับ แต่ว่าสีที่ปรับอ่อนลงนั้นจะมีส่วนเสริมนะครับทำให้สีเดิมแล้วก็สีใหม่นั้น เรียกง่ายๆก็คือดูสดขึ้นนั่นเอง ในส่วนนี้นะครับให้เรามาเลือกที่ Fill นะครับ คลิกที่ Layer ก่อนแล้วก็คลิกเลือกที่ Fill แล้วก็ค่อยๆ ปรับลงมา ลองสังเกตนะครับว่าถ้าผมปรับลงมาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นลักษณะของอมยิ้มที่มีสีเดิมนั่นแหละครับ ในส่วนของ Fill ที่เราสร้างขึ้นมานั้นก็จะหายไป แต่ก็ค่อยๆ ปรับเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะให้โทนของอมยิ้มนั้นดูน่ากินหรือว่าดูมีความสดใสมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ปรับได้จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ในกรณีนี้เป็นต้นนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถที่จะสร้าง selection ขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้งานนั้นออกมาดูสดใส แล้วก็ดูมีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับ เราสามารถจะประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อที่จะให้งานนั้นดูมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเลือก selection ที่ดูซับซ้อนมากยิ่งขึ้นได้ โดยใช้ในส่วนของเส้นพาธนะครับ